หรือหกหกห้าอันนี้ก็มีนะหกห้าเนี่ย
ไม่ตรงนู้นหนูเห็นหกห้านะ
หกห้าเลยนี่ โอ้ หกห้าชัดมากหก มันเขียนไว้เลยนะครับใหญ่เบ้อเลย คือต้นนี่เป็นไงพระอาจารย์ต้นตะเคียนนี่
ต้นนี้ต้น เขาไอ ชื่อเรียก เจ้าแม่ตะเคียนทองสิริ
รอยข้าวโพด
นี่
นี่ โบราณเป็นภาษาทางวิทยาศาสตร์นั่นปรายนั่นน่ะหลังใหญ่
โอ้
น้องใหญ่นะปราย
โอ้โห นี่นะครับทุกคนเป็นวัดที่
แล้วเขาไปสร้างโบสถ์ทับ
เออคนเก่าคนเก่า
ปราสาททำไม
ไปรื้อปราสาทแล้วไปสร้างโบสถ์ครับ อันนี้สถูปหลวง หลวงปู่ พรหม
หลวงปู่พรหมด้วยโอ้นี่บ่
นี่แหละ
อ๋อ
หลวงปู่พรหมที่มีชื่อกัน
อ๋ออยู่ตรงนี้เองเนาะ
เนี่ยทิ้ง ทิ้งรถทิ้งรกร้างไว้นานอ่ะ อาจารย์สมเด็จมาให้ทำอยู่ก็มีปัญหาอยู่ เจ้าวาดก็ไม่อยากให้ทำ
พี่ไปดูต้นตะเคียน ใช่ไหมครับ
ครับ
ตะเคียนที่ขุด ที่เจอท่านอยากไปอยู่วัด อ๋อตรงนี้เองเนาะติดกับห้วยเสนงต้นนี้
เนี่ยห้วยเสน่ห์ไทยห้วยเสน่ห์
ห้วยเสนงก็ฝั่งนี้เนาะ
ครับ
ครับโอ้นะครับทุกคนนะ
เนี่ยตามโลกเพื่อทำที่เก็บน้ำ
พี่ว่า
แล้วลอกเรื่อยๆ
เราเรื่อยๆก็มาเจอต้นตะเคียน ว่าต้นตะเคียนอยากขึ้น
เออตรงนี้แหละ
อ๋อตรงนี้เลยมั้ง
ลงไป
พี่ว่าเห็นแต่ต้อแต่ก่อน ไม่
ไม่เห็นเป็นตอเลยเพราะขุดไปเจอ
ทางต้นเลยเลย
เจอเจอทั้งตอทั้งต้น
อืม คนนะครับนี่ไปดูกันนี่ครับโอ้
ตาจะลงเลยเหรอ
โอ้
ไม่โจทย์ตรงนี้แหละ
ขึ้นได้ไหมคะคุณตา
จอดตรงนี้เลยครับอ่ะ
จ้า
นี่ไงท่อนที่เหลือ
เรื่องจริงเลยครับ
ท่อนที่เหลือบ่มาดู
มันไม่ได้มี
เลยบอก
พระพระยังนอนฝันว่ายังมีต้นใหญ่ที่ยังไม่เห็น
ต้นตะเคียนนะลุง
ใช่มันยังมีอีกเยอะ
ลุงไม่พระพระที่วัดนะเขาว่า
โอ้โห
แต่แต่แต่นี่เราไม่รู้เนาะแต่เขาว่าฝันว่ายังมีอยู่
ยังมีเยอะอยู่
ยังมีอยู่
แสดงว่า ทับไว้ไว้นานแล้วตะเคียนนี่
โอ้ตั้งแต่พวกเรายังไม่เกิดหรอ
ยังเราไม่เกิด นะครับเอามาดูกันครับทำไปทุกคน เขาว่า ตอนบวงสรวงเอาเมตะเคียนขึ้นนี่เขาถูกสามซองถูกทั้งหมู่บ้านนะครับถูกเลขทั้งหมู่บ้านอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้แอดมาถ่ายทำนะครับ ตามว่าให้เลขแม่นแม่ตะเคียนท่านอยากไปอยู่วัด แต่ตอนนี้ท่านก็บางส่วนก็ไปอยู่แล้วนะครับ
เนี่ยพูดเป็นโซนนี้ไปโซนนี้
แต่ นี่ครับไหนครับ
ไปก็เจอนี่เนี่ยเนี่ยทั้งนั้นเลย
อันนี้ต้นตะเคียนยังไม่เอาไปใช่ไหมเนี่ย
ใช่เนี่ยนี่ท่อน
โอ้ท่อนใหญ่เลยนั่นเนี่ย
นั่นแหละ
อืม
นี่ เราสัมภาษณ์คนขับ
ที่สูงๆนั่นนะ
ใช่นั่นน่ะเนี่ย
โอ้
ใช่มันมีอยู่ท่อนนู้นด้วยมันก็เลยเอาออกหมดแล้วทางนู้น
แต่ว่าโคนใหญ่ทางนู้นกับถ้าเอานั้นนี่ยกไม่ขึ้นต้องเอาไปโคพระต้องมาชยันโตถึงยกขึ้น
อะไรนี่ยกไม่ขึ้นเลยบ่
โอ้พระต้องมาชยันโตให้ครับถึงจะ
ถึงขึ้น
ถึงเขาจะไป
เห็นเว้นเอาไปแล้วถูกเลขกันหมดเลย
เขาถูกแต่พวกเฒ่าแก่เฒ่าแก่ก็ถูกแต่ผมไม่ถูกผมรอรางวัลที่หนึ่ง
บ่
เขาเขาเขาถูกแต่พวกเฒ่าแก่เฒ่าแก่แล้วเขา
เท่าแก่อ๋อ
เรา
อยู่หลายต้นนะมัน
ครับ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 
ต้นมันใหญ่แล้วก็มันจะเป็นท
ค่รับครับครับครับนั่นแหละ
อนๆน่ะ
โอ้
ครับ
แสดงว่ายังอยู่เยอะ
น่า เหลือครับยังขุดยังเพิ่งจะเริ่มขุด
เดี๋ยวก็ขุดเดี๋ยวก็ขุดเดี๋ยวก็เจออีกเดี๋ยวก็จะเจอไป
ครับ แต่ว่าเจอแท้ก็จะเอาไปให้หมดแหละเอาไปไว้อยู่ที่วัดให้หมดเลย
ที่วัดให้หมดเลย
ครับครับผมจะต้องไปเอาให้เขาไปอยู่ที่วัดหมดเลย
อ๋อ แต่นี้สถานที่วัดก็ยังไม่มีอะไรยังไม่ยังไม่มีหลังคาไม่มีอะไรนะ
ครับ ครับครับครับ
ยังไม่มีหลังคา
ครับว่าไม่ก็ก็วัดคือว่าท่านจะถมที่ก่อน
นี่ไง
ครับ
ท่านจะหาที่
นี่ไงต้นไม้
อันนี้คือบริวารทำไมเขาลืมไปนี่ผมว่าให้เอาไป
ครับลุงตุ๋ยสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ด้วยทำไม
วันนี้เดินทางมาที่ ต้นตะเคียนห้วยเสนงเยอะมากเลยที่ไปที่มาบอกว่าเขาถูกเลขกันเยอะมากที่นี่ ตะเคียนขึ้นมา งวดที่แล้วคนถูกเลขเยอะไหมลุง
ก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งถูกอันนี้เพิ่งงวดงวดที่แล้วถูกได้สองคน
ครับ
ก็ตอนนี้ก็ตอนนี้กำลังเอากำลังจะซื้อกัน
เขาได้เลขแล้ว
เขาได้เลขแล้ว
อ๋อ
ก็จะรอเอาอีกเรื่อยๆ
เห็นว่ามีพิธีบวงสรวงด้วยวันที่ยี่สิบเก้า
ใช่ครับ
แล้วอีกฝั่งตะเคียนที่ไปจะมาเป็นไปยังไงถึงได้มาที่นี่เยอะแยะเลย
เพราะว่าห้วยตรงนี้มันเป็นห้วยโบราณ นับว่าไม่รู้ว่ากี่พันปี เพราะว่า มันมีต้นตะเคียนเยอะ ทีนี้ในวัดนี้ แต่บอกแต่ก่อนก็ในตัวอาคารวัดก็ไม้ตะเคียนโบสถ์ก็เอาไม้ตะเคียนมาสร้าง ในแถวนี้ทีนี้ไม้ตะเคียนนี่มันก็ล้มไปมันก็ถมทับไปในห้วย ในห้วยมันลึก แต่พักหลังมาก็สร้างเขื่อนมาก็ มันจมมันจมไปก็เพิ่งเจอ ตั้งแต่ผมเกิดมาผมยังไม่เห็นต้นตะเคียนในเขตนี้เลย เพิ่งเห็นแต่เห็นแต่แค่เป็นตอ แบบว่ามันมันเพราะว่ามันอยู่นานมากต้นตะเคียนที่เห็นนี่ก็อยู่ประมาณ สองร้อยปีน่าจะได้
โอ้สองร้อยปีน่าจะได้
สองร้อยปีเลย
ครับ
ครับ ก็เลยบอกว่าตอนเอามามีปิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นว่าแมคโครขุดไม่ได้
แมคโครขุดขึ้นไม่ได้
ต้องไปเอาออกก่อน
ก็ไปเอาออกก่อนแล้วก็
อัญเชิญท่านออก
ขุดขึ้นมาก็เครนนี้ยกออกจากรถแทบจะไม่ได้
อืม อืม
มันหนักมากนี่ก็เลย อาจารย์ก็สวดแล้วก็ช่วยให้มันเบาขึ้นแล้วเอาลงมาได้
ครับ แต่งวดที่แล้วบอกสามสองสองสามถูกกันเยอะ
ครับ
ถูกกันเยอะงวดนี้ได้อะไรเลขงวดนี้ก็ได้เลขอะไรนะลุง
ได้หลายอย่างอยู่แต่ผมจำไม่ได้
พอจำได้บ้างไหม
ผมก็จำได้แค่ เลขอะไรนะ ผมไม่ได้ที่จดไว้ผมลืมแล้ว
อืมพอจำได้สักตัว
ผมก็ไปซื้อแล้วล่ะแต่บางคนก็ซื้อไปห้าสิบใบแล้ว
ซื้อไว้แล้ว อ๋อเลขอะไรนะลุงปุ้ย
ตัวตัวที่จำได้ค่ะ
ที่จำได้ก็คือเลข เลขอะไรเนาะ
แต่ซื้อไปแล้ว
เขาซื้อไปแล้ว
เลขอะไรเนาะ
แล้วลุงซื้อตัวไหนคะเนี่ย
ก็หายไปแล้ว
บอก
ครับ
รอวันบวงสรวงกันแล้วกันนะ
เอาเอาขอวันบวงสรวงแล้วกัน
บวงสรวงวันที่
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ครับ
จะจะมีตัวเลขอีกตัวใหม่ดูเพื่อเมื่อตรงกันหรือเปล่า
ครับ ครับ
ครับอ่ะลงตุยนะครับ
ก็มามามาทำพิธีตอนตอนเย็น
เขามาขอยังไงคะ ตอนเย็น
ครับ
เขาทำพิธียังไงนะคะตอนเย็น
มามาเส้นบวงสรวงไหว้นี่แหละมาทำพิธีเนี่ย
มาทำพิธีเอา
ครับ
ในการอะไรนะเหมือนมีแต่แป้งอะลุง
ก็มีแต่แป้งบางคนก็ใช้วิธีทาแป้งเอาบางทีก็
เขา
ใช้วิธีการดูลายดูอะไรเอา
ดูลายเผื่อจะมี
ลายของไม้ครับ
ไม้ที่ออกมาเป็นตัวเลข
ไม้ตะเคียนได้ตะเคียนทอง
ค่ะ
ดูเอาเด้อทุกคนส่องดูเด้อนะครับ สาธุนะแม่เด้อลูกหลานขอโชคลาภ พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิด ด้วยนะโมพุทธายะตะเคียน
ต้นตะเคียน
ห้วยเสนงนะครับ
ที่
สองร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับ
เยจีแกซื้อเนี่ย
เยอะมากเลยทุกคนนะครับนี่ต้นตะเคียน นะครับ
เจ็ดห้าใช่ไหม
เจ็ดห้าทุกคนต้นตะเคียนเจ็ดห้านะครับ
ไม่จุดธูป จุดจุดจุดไอ้ธูปน้อยอ่ะธูปที่เป็น
อ่ะมาดูครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ มันตั้งไม่ได้ไง
น้ำเลยพระอาจารย์ยังไม่
อ่ะ
มันก็ได้ยินเสียงลมเพล
ให้เปิดเลยยังไม่ได้เปิด ที่เรียกว่าจะเปิดพระอาจารย์ว่ายังไม่เปิดก็เลยไม่ได้เปิด
เปิดค่ะต้องเปิด
นั่นแหละพระอาจารย์ว่ายังไม่ต้องเปิดก็
ก็
ผมก็เลยยังไม่ได้เปิด
ทีนี้ต้องหาอะไรที่มาไว้ตั้งอ่ะ
ไอ้ครูเห็นเลขไหน เปิดหรือเปล่า
เปิด
กระดาน
อ๋อ
หาไม้มา
เป็นกระดานเรียบใช่ไหม
ครับ
เอาอะไรมาใส่ระหว่าง
เรียบ แล้วก็วางพวกอะไรต่ออะไรนะวาง
หมากพลู ใบสีปากชามหมากพลู
ใบสีหมากพามปาก
วางเขาเวลาวางไหว้นะต้อง เรียบแผ่นหนึ่งก็ได้สองแผ่นต้องทำ
นี่ครับ
และคนบ้านเราจึงไม่รู้มีใครออกมามันเลยยากจัง
มาเลยทุกคนนี่นะ
จะมันก็จะสื่อสารไปได้
ตอนนี้น่าจะโดนไฟเผา ต่อครับ ลมไปในห้วย
นี่เลยชัดมากเลยลุงมาดูสิ มันก็เขียนไว้เลยนี่ หกนั่นนี่
อืม
หกอะไรนี่หกอะไรเนี่ย หกชัดมากเลย
หกอะไรนี่หกห้าบ่
หกห้าหรือหกหกห้าอันนี้ก็มีนะหกห้านี่
ไม่เห็นตรงนู้นหนูเห็นหกห้านะ
หกห้าเลยนี่ โอ้ หกห้าชัดมากหก มันเขียนไว้เลยนะครับใหญ่เบ้อเลย คือต้นนี่เป็นไงพระอาจารย์ต้นตะเคียนนี่
ต้นนี้ต้น เขาไอ ชื่อเรียกอ่ะ เจ้าแม่ตะเคียนทองสิริจันหอม
เจ้าแม่ตะเคียนทองสิริจันหอม
อ่า
โอ้สมพ่อว่าไม่ไม่ครูอัญญาบอกว่าหอมอะไร
อ่า
ดมอยู่หอมอ่ะเออหอมอะไร
สิริจันหอมแล้ว
เขาเขาชื่อ
สิริ
ก็
สิริจันหอมอยู่แล้ว
จันหอมอ๋อหอมจริง
สบายเงินก็สบายทอง
เขาชื่อสิริจันหอมอยู่แล้ว
อ๋อ คือเป็นที่ดินทับไว้อยู่นานแล้ว
ใช่ใช่
อืมคำว่าขุด
เขาร้องเพลงเขาร้องเหมือนร้องกระหึ่ม
อืมขนลุกเลยทุกคนนะ
อ่า
อืม
ไม่มันกลิ่นหอมมันหอม
ก็ พระครูบอกว่าเป็นแม่ตะเคียนสิริจันทร์หอม
อ่าสิริชื่อสิริจันทร์หอม
ชื่อ ก็เลยหอมนะครับ
อ่า
อันนี้หอม
ก็ตอนนู้นก็เป็น เจ้าแม่ตะเคียนทองจันทราแม่จันทรา
แม่จันทรา
อ่าต่อใหญ่ อันนี้เป็นพี่ใหญ่เขา
โอ้อันนั้นก็เนียน
คือเอาโอะหมดยังครับพระครู
ยังยัง
ยังไม่หมดใช่ไหมเนี่ย
อ่ายัง
ก็จะเอามาหมดวันที่ยี่สิบเก้าก็จะมาบวงสรวง
ยังไม่รู้เพราะต้องบวงสรวงต้อนรับพวกที่เขาขึ้นมาก่อน
ตะเคียนสามนาง
ขึ้นมาก่อน
ใช่
อ๋อบวงสรวงวันที่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
นะครับ ก็ยังไม่มีหลังคงหลังคาแล้วก็มาวางไว้อยู่แบบนี้ก่อนเนาะ
ใช่ อ่า
แต่บางคนก็จะเอามาเป็นสี่เป็นห้าแต่เป็นตรงนี้
นะครับ ก็จะ
เพราะว่าเอามาเพิ่งทำความสะอาดเสร็จ
นอกนั้นก็แล้วแต่ว่าจะยังไง
เมื่อวานนี่แหละ
อ๋อ
ฉีดน้ำล้างเพราะมีแต่โคลนไงโคลนดิน
มีแต่โคลนเต็ม เห็นว่าโชเฟอร์นี่ไม่กล้าขุด ไอ
ต้องต้องเอาออกจากนี่หมดเลยเขาไม่กล้าขุดกลัวรถมันพัง
ครับไม่กล้าขุด ไม่กล้าไม่กล้าขุดต่อแล้วก็ไปไปทำพิธีบวงสรวง
รถเสีย
คือรถขยับไม่ได้เลย
ครับ
อืม แสดงว่าตอนจะขุดก็ถ้าเจอตะเคียนแล้วรถขยับไม่ได้ต่อ
ครับ
ต้องต้องเอาออกมาก่อน
ครับ
ครับ อันนี้เด้อทุกคนนะครับ ใครจะมาขอโชคลาภก็ลองดูเด้อนะครับ หมดแล้วว่าสามสองเต็มเต็มด้วย อ่ะเรามาดูครับสายหวยก็ต้องมาแบบนี้นะครับพี่กิตอะไรนะ เห็นเลขอะไร
เห็นเลขหกค่ะ
หกใหญ่มากไหนชี้เลยสิ หกอะไร
เพราะว่าหกห้า
ถ้า
หกห้า
ถ้าตามที่อาจารย์เจอตลอด
ค่ะ
หกห้าเนาะ
เลยนะ หกห้าเจ็ด
แต่เลขหกชัดมาก
ฮะ
หกห้าเจ็ดเหมือนกันหมดเลย
หกห้าเจ็ดบ่
ที่อาจารย์เห็นนะ
แต่
อาจารย์บอกเห็นหกห้าเจ็ดเออจะใช่นี่เจ็ดแล้วนี่
หนูเห็นหกห้านะแต่ว่า
หกห้านี่น่าจะเป็นเจ็ดนะแต่ว่า
ข้างหลังเจ็ดมันไม่รู้อะ
โอ้นี่เจ็ดนี่นี่นี่
เพราะว่า
หกห้า
จะนั่งตรงไหนที่ที่ล้างนะมองตรงไหนก็เห็นเหมือนกันหมดเลย
อ่ะองค์ลงแล้ว หกห้าเจ็ดเนาะ
หกห้าเจ็ด
อาจารย์เห็นหกห้าเจ็ดนะทุกคน คอยดูว่าบวงสรวงเสร็จจะเป็นหกห้าเจ็ดหรือเปล่านะครับรอลุ้นกันวันบวงสรวงวันที่ยี่สิบเก้า มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันที่ยี่สิบเก้านะครับ ไม่ครวนยา เป็นไงบ้างมาที่นี่สัมผัส องค์จะลงแล้วนี่
นะ
เป็นไงบ้างสัมผัสที่แม่ตะเคียนเป็นไงบ้างรู้สึก เห็นว่าเอามาแล้วจะอ้วกตั้งแต่ขึ้นรถมา
ใช่ค่ะมันกลิ่นหอมไม่รู้หอมอะไร
กลิ่น กลิ่นหอมแบบไหน
มันหอมแบบ มันเหมือนหอมอะไรดอกไม้ต้นไม้อะไรแถวเหมือนแถวบ้านเรามันไม่มีกลิ่นนะอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่า
ไม่ไม่มีไม่ไม่เคยสัมผัสกลิ่นหอมแบบนี้เลย
ใช่ไม่ใช่ใช่แต่เหมือนว่าเสียงมันเหมือน เหมือนคือหึมร้องเพลงอะไรกันสักอย่างเนี่ยเหมือนเขาร้อง ร้องเพลงเป็นแบบ ก็หึมก็หึมอยู่เงี้ย
อืม
เหมือนในพวกเขาตีระนาด
โอ
ยังกัดก็
้
มันจะจะเป็นอย่างนั้น
หึมกันหึมอะไร
แม่ได้ยินกันบ่
ก็นี่ได้ยินก่อน
ได้ยินก่อนแล้ว
ได้ถามหลวงพ่อตั้งแต่ <laughs> ได้ยิน
แต่ว่า หาดมอยู่ว่ากลิ่นหอมอะไร
หลวงพ่อได้ยินเสียงคนร้องเพลง
อันไหนแม่ตะเคียนหอมหอมจันจันหอมนี่บอก
นี่แหละจ้ะ
นี่บอก
ครับ
คล้ายเรื่องของ
เหมือนเรือหงส์
อ้าว
เพลงดังเอง
ทำอะไรเปิดเพลงอีกอ่ะ
เปล่าเขาเปิดเพลงเอง
อืม
มันปิดไปแล้วนะ
อืม
ไปแล้วช่อง
ปิดไปแล้วช่วงหนึ่งเดินไปเปิดเอง
เพลงนี้จะตรงกับ
เออ
โบราณต้นไม้ด้วย
มันอย่างนี้แหละไอ้มันเหมือนเสียงนี้แหละ แต่มันเหมือนเขาไปตี
เหมือนเสียงนี้เลยบ่
ไอ้นี่นะพอตีอะไรนะ
อืม ครับคือหาทุกคนนะครับตะเคียนหลาย ต้นเป็นตะเคียนเยอะมากนะครับตอนนี้ก็ เพิ่งขึ้นมาจากห้วยเสนงนะครับต่อย้ำว่าตรงนี้เป็น ติดกับห้วยเสนงเป็นต้นตะเคียนที่เขา ฝังอยู่ที่ห้วยเสนงนานแล้วนะครับที่นี่นะครับวัดปราสาทนะครับทุกคน ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ถ้ามีโชคลาภนะครับต่อไปถ้ามีโชคลาภก็ เดี๋ยวจะทำหลังคาให้แม่ตะเคียนกันนะครับท่านขึ้นมาแล้วก็อย่าสงสารนะครับดูการอยู่การ แต่ละท่านนี่ก็แต่ละต้นก็อยู่แบบอย่างนี้นะครับ ก็ตากแดดตากฝนนะครับเพิ่งเอาขึ้นมานะทุกคนเพิ่งเอาขึ้นมาเอสก็ไม่ได้มาตามนะเห็นหลวงพ่อ พระอาจารย์เขา โทรมาให้มาช่วยนะครับไปช่วยประชาสัมพันธ์ให้หน่อยเพราะว่าสงสารท่านนะสงสารเจ้าแม่ตะเคียน เพราะว่าเป็นสถานที่ เป็นแม่ตะเคียนศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันท่านอยากจะขึ้นมาสวดมนต์นะครับฟังพระสวดมนต์ในวัดนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาก็ให้โชคลาภแล้วบางต้นเอาขึ้นมาก็ ว่าสามสองงวดที่แล้วนี่เข้าจน นะ จนเข้าจนชาวบ้านถูกกันเต็มไปหมดเลยนะครับที่นี่นะครับ ก็วันนี้ก็เลยมาตามที่นี่ว่าจริงหรือเปล่านะครับก็จริงนะครับมาแล้วก็ไปอยู่ตรงไหนจะมีคนเห็นเลข หก ห้าเจ็ดหกห้าเจ็ดทุกคน เขาซื้อกันเยอะแล้วนะหกห้าเจ็ดเด้อนะครับที่นี่ได้เลขหกห้าเจ็ดนะครับทุกคน หกห้าเจ็ด ขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงปังๆนะเจอกันวันที่สิบเก้าวันบวงสรวงเปิดโชคเปิดลาภ นะบวงสรวง
ร่วมร่วม ร่วมมือ
บวงสรวงเพื่อ อ่ารับต้อนรับแม่ตะเคียนนะซึ่งเอามายังไม่ต้อนรับยังไม่รับท่านยังไม่ผูกไม้ผูกแขนรับท่านนะครับ ก่อนเชิญชวนชาวบ้านด้วยนะครับมารับ แม่ตะเคียนที่มา มาที่วัดนี้นะครับมาร่วมกัน ผูกแขนให้นะครับ อ่าสาธุสาธุครับผม อ่าลำลากันไปเด้อนะครับสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม